เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า After Shock จีนเงินฝืด ลากเศรษฐกิจกัมพูชา ลาว ดำดิ่ง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้ออกมาวิเคราะห์ข้อมูลไว้ดังนี้ครับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่ผมเขียนบทความเตือนคนไทยทั้งประเทศมาแล้วถึงกว่าหนึ่งปี ยิ่งได้ข้อมูลจากช่อง Money Chat Thailand ว่าตอนนี้สภาวะเงินเฟ้อของจีนสูงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่เวลาผ่านมาเพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง จึงชี้ความจริงให้เห็นว่าเศรษฐกิจภายในของจีนย่ำแย่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานตลอดหลายปี โดยเฉพาะ พี พี ไอ ที่เป็นเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจของจีนได้หดตัวลงและต้องใช้คำว่า ยากมากที่จะกลับมาฟื้นตัวได้ง่ายๆ ประเด็นคือจีนไม่เพียงต้องสูญเสียเศรษฐกิจในด้านของอสังหาริมทรัพย์ภายในประเทศมากถึงกว่า ห้าล้านล้านหยวน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดูใกล้เคียงความจริงมากกว่าการประเมินความสูญเสียไปเพียง ห้าสิบ ล้านหยวนในตอนแรก ที่ทำคนจีนมากกว่า สองร้อย ล้านคนไม่มีบ้านพักอาศัยและสูญเสียเงินไปฟรีๆ แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญมาก อีกประเด็นที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลย ที่เป็นสาเหตุทำให้จีนมีสภาวะเงินเฟ้ออย่างรวดเร็ว ที่นักวิเคราะห์มองว่าภายในปีนี้จีนจะมีอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผ่านไปเพียงแค่ สาม เดือน จีนกลับประสบกับปัญหาเงินเฟ้อสูงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว นั่นก็คือการไหลออกจากประเทศจีนจำนวนมากของนักธุรกิจคนจีนเอง เพราะนี่คือกลุ่มทุนหลักที่สำคัญที่คอยสร้างฐานเศรษฐกิจจีนให้เข้มแข็งมาอย่างยาวนาน จากนโยบายของสีจิ้นผิงที่ต้องการให้คนรวยมีสถานะเทียบเท่ากับคนจน ความหมายก็คือคนรวยต้องหาเงินเลี้ยงคนจนภายในประเทศของตนเองให้เสมอภาคกัน ผลก็คือมหาเศรษฐีจีนจำนวนมากหนีออกประเทศและไปสร้างฐานเศรษฐกิจลงทุนขึ้นมาใหม่ในต่างประเทศและมีมากที่สุดก็คือที่สิงคโปร์ แต่ตัวที่ฉุดให้เศรษฐกิจจีนตกต่ำที่สุดและยาวนานที่สุดและยากที่จีนจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของตนเองขึ้นมาใหม่ได้ นั่นก็คือนโยบาย One Belt One Road หรือเส้นทางสายไหมเพื่อการค้าของจีนของสีจิ้นผิง นี่คือนโยบายที่ต้องใช้เงินงบประมาณมหาศาลที่จีนต้องเทหน้าตักจนหมดไปทั้งประเทศ เพราะถนนเชื่อมต่อทางรถไฟไปจีนของทุกประเทศกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินทุนมาจากรัฐบาลจีนและธนาคารกลางจีน โชคดีของประเทศไทยตลอดระยะเวลากว่า เก้า ปีที่ผ่านมานั้น รัฐบาลเผด็จการในยุคของลุงตู่ไม่มีแนวคิดที่จะไปกู้เงินจีนมาลงทุนสร้างทางรถไฟเชื่อมไปที่จีน แม้จะมีอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทยมีเชื้อจีนเกือบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คอยพยายามเป่าหูลุงตู่มาตลอดเวลาก็ตาม แถมมีความพยายามจะให้ลุงตู่ลงนาม ซี พี ที พี พี ที่ไทยนั้นต้องเสียดุลการค้าเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชผูกขาดให้กับกลุ่มทุนจีน และบทความที่เขียนเตือนไปยังรัฐบาลของลุงตู่ของผมก็ไม่ได้สูญเปล่าไปในตอนนั้น จีนกำลังประสบกับปัญหาในเรื่องสำคัญที่แยกให้เห็นชัดเจนก็คือ หนึ่ง โครงการเส้นทางสายไหมของจีน คือตลอดเวลาที่ผ่านมามีการใช้เงินมากไปกว่าเงินคงคลังที่จีนมี และสุดท้ายจีนมีการปั๊มธนบัตรเงินหยวนออกมาจำนวนมาก มาทุ่มลงในโครงการนี้ โดยใช้ข้ออ้างว่าจีนคือประเทศที่มีการสะสมทองคำจำนวนมาก เพื่อตบตาธนาคารกลางโลก และสุดท้ายก็ไม่เกินการคาดเดาของผมที่ทำนายไว้ว่าเศรษฐกิจจีนจะตกต่ำลงเหว และต้องเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อหนักเข้าสักวัน สอง ความประมาทและการประเมินผิดพลาดของจีน ในการขับเคลื่อนเงินดิจิตอลสกุลหยวน ที่จีนนั้นคาดว่าจะนำมาใช้ในทวีป asia และกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนให้ก้าวกระโดด ที่เป็นนโยบายจับเสือมือเปล่า โดยคาดหวังว่าสกุลเงินดิจิตอลหยวนจะใช้ได้ในทุกธนาคารในกลุ่มประเทศ asia แต่ความหวังทั้งหมดนั้นก็พังทลายลงเมื่อเจอกลุ่มคนที่เก๋าเกมกว่าได้ปล่อยเชื้อโรคโควิดออกมาให้ระบาดในประเทศจีนและแพร่กระจายออกไปทั่วโลก ทำให้เศรษฐกิจในทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว แถมหลายประเทศต้องประสบกับภัยแล้ง น้ำท่วมหนัก โดยเฉพาะจีนเองต้องเผชิญกับน้ำท่วมอย่างหนักในมณฑลที่สำคัญติดต่อกันอย่างยาวนานถึงสองปี ความเพ้อฝันนี้จึงสูญสิ้นลงไปทันที ปัจจุบันจีนกำลังเผชิญกับนโยบายงูหันมาพันคอตนเอง และยากลำบากมากที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาให้เข้มแข็งใหม่ได้ สักวันหนึ่ง รัฐบาลจีนต้องออกมาพูดความจริงว่า ปัจจุบันนี้คนจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอย่างหนัก และไม่ต้องแปลกใจไปว่านักท่องเที่ยวจีนจะเริ่มหดหายไปในหลายประเทศ และไฟลต์การบินต่างๆ ภายในประเทศจะเริ่มลดน้อยลง และหากเมื่อไหร่จีนต้องเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อขึ้นไปแตะที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โครงการต่างๆในหลายประเทศที่ผูกติดเอาไว้กับจีนจะถึงกาลเวลาที่เศรษฐกิจภายในประเทศล่มสลายลงโดยเฉพาะสปป.ลาวกับประเทศเขมร เขียนมาทั้งหมดมีประเด็นฝากเตือนไปยัง หนึ่ง รัฐบาลไทยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยควรจะมีผู้นำที่มีความฉลาดให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ต หากยังขืนดันทุรังทำต่อจะส่งผลร้ายแรงอย่างหนักต่อคลังเก็บเงินของประเทศ เพราะคนที่ได้ผลประโยชน์ตัวจริงก็คือพวกเจ้าสัวจีนทั้งหมด และเลิกมโนฝันหวานที่จะทำโครงการแลนบริดจ์ทางลัดช่องผ่านการเดินเรือทะเลที่คาดหวังกับเงินทุนจีนอย่างเดียว เพราะตอนนี้จีนเริ่มถังแตกแล้ว แต่ผู้นำไทย กลับกำลังหูตามืดบอด โครงการนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีผู้นำที่ชาญฉลาด และต้องมีบุญวาสนาที่สูงเท่านั้นถึงจะทำได้ สอง ฝากเตือนไปยังรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาของสปป.ลาว ว่าอย่ามีแนวคิดพิสดารและมีอคติต่อคนในแผ่นดินสยาม และคิดว่าประเทศตนเองมีพี่ใหญ่อย่างจีนคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ และคาดหวังเอาไว้ว่าสปป.ลาวจะไม่พึ่งพาไทย ผมขอทำนายเอาไว้เลยว่าพอถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สปป.ลาวได้เป็นประธานอาเซียนจะเป็นปีที่สปป.ลาวหดหู่ใจมากที่สุดทั้งภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจภายในประเทศจะจมดิ่งลงเหวอย่างหนัก ในขณะที่ประเทศที่ตนคิดหวังพึ่งพาอย่างเวียดนามจะต้องเผชิญกับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์และภาคการผลิตอย่างรุนแรงที่ไม่มีขีดความสามารถให้ประเทศไหนมาพึ่งพาได้ และต่อให้ผู้นำสปป.ลาว ยกแผ่นดินของตนเองไปเร่ขายให้กับประเทศอื่นๆก็ไม่มีใครอยากได้ โลกกำลังเข้าสู่อุตสาหกรรมภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน ต่อไปจะเป็นเรื่องของอาหารที่มีความสำคัญมากกว่าเทคโนโลยีอื่นๆ ประเทศที่มีความพร้อมในการผลิตอาหารเท่านั้นที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือการวิเคราะห์จากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ